เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ ปลาโอผัดพริกอ่อนนะครับ ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูข้าวราดแกงง่ายๆนะครับ เป็นปลาโอผัดพริกอ่อนนะครับ วันนี้เอาแบบง่ายๆสักวันนึงเนาะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปเลย ผมจะผัดจนกระเทียมเหลืองหอมนะครับ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆ เบสิกนะครับ ผัดให้ เอาไว้ให้ลูกดู ไม่มีอะไรทำง่ายๆเลยนี่ นี่ พริกหยวก ต้นหอม หอมหัวใหญ่ ใส่ไปเลยนะลูกนะ ใส่ไปเลย นี่ ที่เราต้องใส่ไปก่อนนะครับ เพราะว่าปลาโอเราทอดไว้แล้ว จากนั้นนะครับ เร่งไฟหน่อยครับ นี่คือซอสผัดที่เราปรุงไว้แล้วนะครับ ปลาโอครับ เราทอดเสร็จแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ผัดให้รสชาติเข้าเนื้อปลานะครับ ผมใส่ต้นหอมซอยไปอีกหน่อยนะครับ เพิ่มความหอม เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ ปลาโอผัดพริกอ่อนนะครับ เมนูง่ายๆ ใครก็ทำได้นะครับ วันนี้เราลองทำเมนูง่ายๆกันดูบ้างนะครับ รสชาติอร่อยเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ